สวัสดีครับ ผม Jai Hatyai ก็วันนี้มาพบกันใน เรื่องราวของเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2500 ถึง 2501 พิมพ์หัวโตนะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกและก็บัวธรรมดานะครับ วันนี้จะมีเหรียญทองแดงกระไหลเงินในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกกับเหรียญเปียกทองในบล็อกแม่พิมพ์บัวธรรมดามาเปรียบเทียบให้ดูถึง ให้เห็นถึงความแตกต่าง ซึ่ง เราจะ รู้ได้ไงว่าเหรียญนี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกบล็อกแม่พิมพ์บัวธรรมดากันนะครับ ผมจะเปรียบเทียบด้านหน้าให้ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ย จะไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ มาดูจุดที่ใช้ในการวิเคราะห์ บล็อกแม่พิมพ์บัวแตกและแม่พิมพ์บัวธรรมดากันนะครับ จุดแรกเลยก็คือ บัวหงายนะครับ ไม่ใช่บัวหงายเม็ดสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ซ้ายมือขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ ปลายบัว จะแตกเป็นสองแฉกนะครับ เรียกว่าเป็นบล็อกบัวแตกนะครับ ส่วน บัวสุดท้ายทางด้านซ้ายมือของหลวงปู่ทวด ถ้าไม่มี การแตกที่ปลายบัวก็เป็นบล็อกธรรมดานั่นเองนะครับ จุดที่2เนี่ยเป็นตัวพุทธนะครับ เป็นตัวอักขระขอมคำว่าพุทธที่อยู่ใต้หูเหรียญด้านหน้านะครับ ในแม่พิมพ์บล็อกบัวแตกเนี่ย ระหว่าง หัวทั้งสองกลมๆของตัวพุทธนี้นะครับ จะไม่มีเส้นเชื่อมสองเส้นนะครับ จะไม่มีเส้นเชื่อมสองเส้นระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกนะครับ ส่วนในบล็อกแม่พิมพ์บัวธรรมดาเนี่ย ระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับ จะมีเส้นเชื่อมเล็กๆ2เส้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ จุดที่3เนี่ยก็จะเป็นกนก นะฮะกนกที่อยู่ซ้ายมือขององค์หลวงปู่ทวดกนกสองกนกนี้นะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกเนี่ย จะขึ้นรูปของหัวและ ตัวกนกได้ติดชัดนะครับติดชัดทั้งหัวและตัวกนกนะครับ ส่วนในบล็อกบัวธรรมดา2กนกนี้นะครับ จะมีลักษณะของการ ถูกปั๊มจากแม่พิมพ์ลงมานะครับ หัวกนกเนี่ย จะแบนเรียบนะครับ คราวนี้ก็จะมาดูจุดที่4ครับจุดที่4ใต้ข้อมือซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดนะครับในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกนะครับจะมีลักษณะเนื้อเกินที่ใหญ่กว่าบล็อกแม่พิมพ์บัวธรรมดานะครับแต่จะมีการแตกใต้ข้อมือซ้ายเหมือนกันนะครับ จุดต่อไปนะครับจุดต่อไปก็คือ เนื้อเกิน ระหว่างบัว ที่ 2 กับที่3นะครับที่2กับที่3ที่อยู่ขวามือขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเกินที่อยู่ระหว่างบัวทั้ง2บัวเนี่ย2กับ3เนี่ยครับในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่า เนื้อที่แตกระหว่างบัวที่2ที่3ทางด้านขวามือขององค์หลวงปู่ทวดนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่เป็นจุดสังเกตนะครับบัวแตก บัวธรรมดานะครับ บัวแตกไม่มีเส้นระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับบัวธรรมดามีเส้น2ขีดระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับ กนก แบนเรียบนะครับหัวกนกคมชัดนะครับ แล้วก็ ใต้ข้อมือซ้ายขององค์หลวงปู่ทวด จะเป็นติ่ง ใหญ่กว่าพิมพ์บัวธรรมดานะครับแล้วก็ จุดสุดท้ายก็คือเนื้อเกินนะฮะของพิมพ์บัวแตกจะใหญ่กว่าพิมพ์บัวธรรมดานั่นเองนะครับ เราก็มาดู ส่องดูนะครับส่องดูถึงจุดที่ผมได้พูดไว้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึงครับเพื่อความชัดนะครับรู้สึกว่าถ้าส่อง ต้องเปิดไฟเพื่อความชัดนะฮะ เห็นไหมครับ ปลายบัวหงาย สุดท้ายนะครับที่อยู่ใต้ดอนเด็กจะแตกเป็น2แฉกนะครับ เดี๋ยวผมเจาะให้ดูนิดแป๊บหนึ่งครับ นี่จุดที่1นะครับ จุดที่2เรามาเทียบกันเลยครับเทียบเหรียญต่อเหรียญเลยดีกว่านะครับ เรามาดูปลายบัวหงาย สุดท้ายที่อยู่ซ้ายมือของ หลวงปู่ทวด บล็อกแม่พิมพ์นี้ปลายบัวจะไม่แตกนะครับ เห็นนะครับชัดเจนนะครับ จุดที่2ตัวพุทธนะครับ ตัวพุทธของพิมพ์บัวแตกเนี่ยจะไม่มีเส้นเชื่อม2เส้นระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับ จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับ นี่พื้นที่โล่งๆนะครับคราวนี้เรามาดูบัวพิมพ์บัวธรรมดากัน จะมีเส้นเชื่อม2เส้นนะครับ ระหว่างหัวของตัวพุทธนะครับ เนี่ยครับเห็นฮะ ชัดเจนนะครับ จุดที่3ครับมาดูกนก ที่อยู่ซ้ายมือขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ กนก2กนกนะครับ ที่ชี้ให้ดูเบื้องต้น นะครับ การขึ้นรูปของกนกทั้งหัวและตัวกนกจะขึ้นเต็มนะครับ จะขึ้นเต็มนะฮะอันนี้เรามาดูเปรียบเทียบกับพิมพ์ บัวธรรมดานะครับ เนี่ยฮะกนกสองอันนั้น ที่ชี้ให้ดูเบื้องต้นนะครับจะมีรอยยุบที่หัวกนกนะครับ จะมีรอยยุบของการปั๊มนะครับ จะมีรอยยุบของการปั๊มนะครับเห็นชัดเจนนะครับ โอเค เรามาดูจุดต่อไป จุดต่อไปก็เป็น ใต้ข้อมือซ้ายขององค์หลวงปู่ทวดจะมีเนื้อเกินเนื้อแตกนะฮะซึ่งใน บล็อกแม่พิมพ์ของบัวแตกเนี่ยจะมีเนื้อเกินใต้ข้อมือซ้ายของหลวงปู่ทวดเนี่ยจะใหญ่กว่าพิมพ์บัวธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เห็นไหมครับ ในบล็อกบัวธรรมดาเนี่ยจะเล็กกว่านะครับการแตกของเนื้อใต้ข้อมือซ้ายนะครับ นะฮะ อันนี้มาดูจุดต่อไปก็จะเป็น เนื้อเกินที่เนื้อเกินระหว่างบัวที่2ที่3ทางด้านขวามือของหลวงปู่ทวดนะครับ เนี่ยการแตกของบัว การแตกของเนื้อระหว่างบัวในบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกนะครับ จะมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบล็อกบัวธรรมดานะฮะขอให้จำตรงนี้ไว้นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับเหรียญต่อไปที่ผมกำลังจะส่องให้ดูนะครับ มาดู เนื้อแตกของบล็อกพิมพ์บล็อกบัวธรรมดากันนะครับ เนี่ยฮะ เนื้อที่แตกระหว่างบัวที่2ที่3ทางด้านขวามือขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ ในบล็อกแม่พิมพ์บัวธรรมดาเนี่ยจะแตกค่อนข้างจะน้อยกว่า บล็อกบัวแตกนะครับ นะฮะ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็ทำคลิป การแยก บล็อกแม่พิมพ์ของ พระหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2500 ถึง 2501 นะครับใน พิมพ์หัวโตนะครับ ก็จะมี พิมพ์บล็อกบัวแตกและบล็อกบัวธรรมดานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่หลายสิบปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จะมีแม่พิมพ์เดียวนะครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกที่มีลงให้ศึกษากันไม่ว่าจะเป็นในสื่อหนังสือหรือสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อเมื่อ บล็อกแม่พิมพ์บัวธรรมดาเนี่ย ได้ถูก วิเคราะห์ วิจัยวิเคราะห์ ดูส่วนต่างๆถึง ความเป็นพระแท้ของเหรียญนะครับ ด้วยเหตุผลคือแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับ แล้วก็ความเก่าของโลหะนะครับ แล้วก็ธรรมชาติของพระปั๊มก็ได้แก่เส้นเสี้ยน ติ่งคมคม เส้นซ้อน รัศมีการกระแทก แล้วก็ร่องรอยการยุบจาก ความเป็นพระปั๊มนะครับ ซึ่งอธิบายได้ว่าเหรียญที่เป็นบล็อกแม่พิมพ์ธรรมดาเนี่ย ได้ถูกจัดสร้างในวาระเดียวกันกับบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกนะครับในปี 2500 ถึง 2501 ที่ออกจากวัดช้างให้และปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิม พระครูวิสัยโสพล ซึ่งถูกพิสูจน์ได้โดยจ๋ายหาดใหญ่นะครับ และ เป็นผู้ที่นำมาเผยแพร่ว่าพระวาระนี้เนี่ยมิได้มีแม่พิมพ์เดียวแน่นอนนะครับ อันนี้มั่นใจครับ มั่นใจเพราะว่า ลักษณะของ การอธิบายในความเป็นพระแท้ของ2บล็อกแม่พิมพ์นี้ไม่แตกต่างกันนะครับ โดยจ๋ายหาดใหญ่นะครับ ส่วน แต่ก่อนเนี่ยที่ออกมา บอกว่ามีบล็อกแม่พิมพ์เดียวก็อาจจะเป็นได้ว่า คนที่เรียกตัวเองว่าเซียนหรือคน ที่นิยมศึกษาพระเครื่องหลวงปู่ทวดที่ทันวัดอาจารย์ ที่ทันอาจารย์ทิมและออกจากวัดช้างให้นั้น ท่านก็มีแค่แม่พิมพ์ บล็อกบัวแตกเท่านั้น เลยลงให้ศึกษากันแค่เฉพาะแม่พิมพ์บล็อกบัวแตกนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ คือ หนึ่งเนี่ยท่านไม่ได้เป็น โรงพิมพ์ที่ปั๊มเหรียญนะครับ ท่านก็ไม่ได้มีเก็บไว้ทุกบล็อกอยู่แล้วนะครับสองท่านไม่ได้เป็นกรรมการนะครับ ท่านก็ไม่ได้คงไม่ได้มีเก็บไว้ ทุกบล็อกนะครับสามท่านไม่ได้เป็นโยมอุปถากนะครับ ซึ่งจะได้รับอภิสิทธิ์ในการครอบครองเหรียญนะครับ อันนั้นก็คงจะเป็น ปัจจัยที่บ่งบอกได้ว่า ท่านได้ถือเหรียญไม่ครบบล็อกนั่นเองนะครับ ส่วนผมเนี่ย ตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองก็เกิดไม่ทันนะครับ ปี 2500 ถึง 2501 แต่ที่ผมมีทั้ง2บล็อกเนี่ย มันเป็นความตั้งใจที่จะศึกษาพระอย่างจริงๆจังๆนะครับ แล้ว2เหรียญนี้เนี่ย ผมได้มาจากตระกูลใหญ่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับ ตระกูลใหญ่ก็ไม่ขอเอ่ย นามสกุลให้ฟังแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของ ที่บรรพบุรุษท่านก็มีอภิสิทธิ์ที่จะได้ครอบครอง เหรียญ2แม่พิมพ์นี้นะครับ ก็ขอถ่ายทอดให้ได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ก็ คือเหรียญเนี่ย จะมีกี่บล็อกกี่แม่พิมพ์จะไปจบที่เท่าไหร่ มัน เป็นจริงๆแล้วมันจะน่าจะมีเอกสารที่อ้างอิงจากวัดนะครับ จากวัดเรื่องของ จำนวนด้วย คือถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนเนี่ยถ้าท่านศึกษาดีๆนะครับ ในตำราหรือแม้กระทั่งคนให้ความรู้ที่ออกตามสื่อต่างๆเนี่ย เขาจะบอกว่า พระวาระนี้เนี่ย ปี 2500 ถึง 2501 เนี่ย เหรียญหัวโตที่ออกจากวัดช้างให้ที่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิม มีประมาณ หรือคาดการไว้ว่าจะสร้างจำนวนเท่านี้ ซึ่งคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ไม่ชัดเจน 100% นะครับ ไม่ชัดเจน 100% คาดว่าอย่างนี้ครับไอ้คำว่าคาดว่า มันเป็นคำที่ไม่ชัดเจนนะครับ ต่อเมื่อถ้ามีเอกสารจากวัดยืนยัน นะครับ ตรงนั้นเนี่ย จะเป็นการจบ ของจำนวนการสร้างจริงๆนะครับ ตรงนี้ ก็พูดได้เต็มปากนะครับว่าควรจะเป็น ตัวเลขที่มีการยืนยันจากเอกสารจากทางวัดนะครับ เพราะคำว่าคาดว่าน่าจะ มันยังไม่ใช่คำพูดที่เป็นบทสรุปที่แท้จริงนะครับของจำนวนการสร้างที่แท้จริง นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย คลิปนี้ผมทำ วิธีการแยกวิธีการสังเกตว่าเหรียญใดเป็นบล็อกแม่พิมพ์บัวแตกเหรียญใดเป็นบล็อกแม่พิมพ์ธรรมดาให้รับทราบกัน นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ท่านที่ให้ความสนใจนะครับติดตาม ดู การพิจารณาในความเป็นพระแท้โดยใช้หลักการของจ๋ายหัดใหญ่นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับความเก่าของโลหะนะครับแล้วก็ ลักษณะของความเป็นพระปั๊มก็ได้แก่เส้นเสี้ยนคมๆติ่งคมๆเส้นซ้อนรัศมีการกระแทกแล้วก็ร่องรอยของการปั๊มนะครับ นะฮะซึ่งสามส่วนเนี่ยจะบอกว่าเหรียญ ที่ท่านถืออยู่ หรือที่ผมถืออยู่ มัน แท้อย่างไรนะครับอธิบายได้ด้วยหลักการของ หลักวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสำหรับคนที่ให้ความสนใจและติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ username ก็ JAIHATYAI นะครับเบอร์โทรก็ telephone นะครับ 081898 8543 ID Line นะครับก็ 0818988543 นะครับ ยินดีพูดคุยกับทุกๆคนนะครับ ยินดีพูดคุยกับทุกคนที่ใช้หลักการวิทยาศาสตร์ในการ พิสูจน์พระแท้นะครับ ถ้าหลักกู แล้วก็ถ้าหลักกูแล้วก็กูถูกต้องคนเดียวไม่ต้องติดต่อมานะครับ ผมขี้เกียจเถียงด้วยครับนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ